มันก็ไม่ย้ายขาดจ้ะ ก็บอกมี ว่าถ้าเปลี่ยนก็เลย เหมือนแกจะเปลี่ยน เป๊ะเป๊ะมันก็บอกมี
อ่านะครับผมเพื่อนๆครับเครื่องยนต์ของเรานะครับผมอ่าเป็นเครื่องยนต์ สิบสอง แรงม้านะครับสองจังหวะนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำน้องไกด์นะครับวันนี้อ่าพี่เห็นว่าน้องไกด์จะใช้เครื่องพี่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ วันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างหนักอ่า
ครับผม
ก็คือผมจะบอกเทคนิคนะครับผมเกี่ยวกับอ่าทริคแล้วกันทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะใช้เครื่องจีนนะครับผมอ่าที่ทุกคนบอกว่าเครื่องจีนอ่าเปราะหรือว่าเสียง่ายนะครับผมอ่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ
อา ครับ อืม
เดี๋ยวให้ไกด์แกะเครื่องให้พี่หน่อยครับ
ได้เลยครับผม นี่ครับ
อ่า
โอ้โฮ
เดี๋ยวจะเอาน้ำยาส่วนนี้นะครับให้ไกด์นะครับน้ำยาส่วนนี้อาจจะเป็นสารเคลือบนะครับผมกันความชื้นนะครับกันสนิมนะครับผม
อืม
ไกด์ไกด์สามารถฉีดได้ทั่วเลยนะไกด์ปลั๊กหัวเทียน
คือทั่วหมดเลยครับ ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ
ใช่ อ่าปลั๊กหัวเทียนชุดสายไฟนะครับผมชุดคอย
อ๋อ
ต่างๆฉีดให้ลองลองฉีดได้เลยครับฉีดให้ทั่วเลยครับอ่า
โอ้ เอาแบบนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
เทคนิคนี้ก็คืออ่าสามารถใช้กับน้ำเค็มนะครับ น้ำทะเลน้ำจืดนะครับผมแม่น้ำเขื่อนนะครับใช้เทคนิคเดียวกันนะครับผม จากประสบการณ์ที่เขาบอกว่าเครื่องจีน พังง่ายนะครับชุดไฟนะครับผม ก็อาจจะขาดการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับไกด์
ครับ
วิธีนี้ก็คือเบื้องต้นละถ้า
อ๋อ เบื้องต้นนะครับ
ถ้าไกด์ใช้ในน้ำจืดหรือน้ำเค็มนะครับผม
อา
เหมือนกันครับอ่าอันนี้คือเรากันกันน้ำเค็มกัดกร่อนหรือความชื้นนะครับผม
โอ้โฮ ง่ายมากครับ ง่ายมาก
อ่าก็แล้วตัวนี้นะครับไกด์
อา
คือหัวเทียน
ครับ
อ่าหัวเทียนนะครับไกด์ที่เขาแถมมาจากเครื่องเนี่ยจะเป็นหัวเทียนที่ผลิตที่ประเทศจีน
ครับ ครับผม
อ่าแต่หัวเทียนที่พี่ให้ไกด์อ่าพกไว้นะครับผม
ครับ
อ่าจะผลิตจากญี่ปุ่นเป็นหัวเทียนแท้
อืม
อ่าเทคนิคก็คือหัวเทียนอ่ะส่วนใหญ่เครื่องพังไม่ค่อยมีอะไรครับหัวเทียนบอด
ครับผม อืม
อ่าเนื่องจากเป็นเครื่องสองจังหวะใช่ไหมครับมีการผสม auto lube
ครับผม
ถ้าไกด์ผสม auto lube หนาไปอ่าหัวเทียนก็สามารถบอดได้
อืม ครับ
อ่าและไกด์ลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าเครื่องสะดุดอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีอะไรมากหัวเทียนบอดแค่นั้นเอง
อืม เราก็ต้องเปลี่ยนเลย
อ่า อ่าหัวเทียนบอดอ่าวิธีการเช็คหัวเทียนบอดก็คือเราสามารถเอานิ้วสัมผัสได้แบบนี้
ครับ
ถ้าเราสัมผัสได้แบบนี้คือหัวเทียนนี้บอดแน่นอน
สัมผัสได้แบบนี้
แต่อ่าแต่ถ้าไกด์เอานิ้วสัมผัสหัวนี้ใช่ไหมครับแล้วนิ้วเราร้อนใช่ไหมครับแตะไม่ได้เราต้องแบบยกนิ้วหนีอ่ะคือหัวเทียนร้อน
อืม ครับผม
แสดงว่าหัวเทียนเนี้ยทำงาน
อืม
ลูกสูบลูกเนี้ยทำงานปกติ
ทำงานปกติ
อ่าแต่ถ้าตราบใดที่เราแตะนิ้วแตะแบบนี้ได้นะครับผมแสดงว่าหัวเนี้ยบอด
ครับ อ่า
อ่าบางทีพวกเนี้ยครับอาการเล็กๆน้อยๆมือใหม่จะตกใจ
ครับผม อืม
อ่าไกด์ก็สามารถใช้วิธีนี้ครับแตะดูอ่าแสดงว่าหัวเทียนบอดแน่นอน
ครับ อืม
ถ้าเครื่องเรือมีอาการสะดุดนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วไกด์ก็แค่เปลี่ยนหัวเทียนก็จบละ
ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ ง่ายมากนะครับ
อ่า
ก็คือวิธีการดูแล
รักษาเบื้องต้น
ครับผม รักษาเบื้องต้นนะครับ
อ่า นอกนอกนอกจากนี้ก็ใช้งานทั่วไปปกติครับไม่มีอะไรเครื่องออโต้อ่าเครื่องสองจังหวะก็ไม่ลืมเติม
อืม
auto lube
ครับผม
อ่าไม่ลืมเติม auto lube แค่นั้นจบเลยครับใช้งานได้ยาวๆเลย
ครับ แล้วถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะ
สี่จังหวะก็สำคัญหัวใจอยู่ที่อ่าน้ำมันเครื่องครับผมก็เหมือนรถอ่าสองอ่าสี่จังหวะทั่วไปเลย
ครับ อืม
เติมน้ำมันเครื่องอ่าตาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับผมไม่ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม
ครับผม ครับ
ถึงเป็นเครื่องจีนของเราก็สามารถใช้อ่าได้ยาวๆเหมือนเครื่องแบรนด์ดังๆเลยครับผม
ครับ อ่า
อ่านี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ
โอเค เราติดเครื่องเลยครับ
อ่า เดี๋ยวนี่ยกให้ไกด์เลยอ่า
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปมันด้วยกันสามคืนสี่วันนะครับ ติดตามได้ I love you.